3 2
เฮ้ย ไอ้บนเฮ้ยบนอะไรนักหนาวะ เอ้า
โอ้โหมาเร็วเหมือนกันนี่ไง
อะไร
เนี่ยดูสิ
ไม่ต้อง หลวงพ่อรู้หมดแล้ว วัยรุ่นสมัยนี้นะเขาวัดไม่ได้เขาทำบุญแต่ไอ้นี่มาขโมยของวัดเว้ย เป็นไง
มันตายไหมหลวงพ่อ
ไม่ถึงตายหรอก
โอ้
ท่านครับ
ฮะ
วัยรุ่นน่ะมันรู้เท่าไม่ถึงการ เริ่มมาขโมยของวัด หลวงพ่อเขาบิณฑบาตไว้ก็แล้วกันนะ
หลวงพ่อคุยกับใครครับ ว่ามันตายแน่เลย นิ่งขนาดนั้น
มันโดนมันต้องโดน
มันโดน
เป็นไงโยม
หลวงพ่อ มันโดนตู้ทับตาย
ไม่ใช่
นะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำลายมัน
โอ้
แต่ไม่ถึงตายหรอกหลวงพ่อขอเข้าไว้แล้ว เป็นไงเข็ดหรือยัง
สาธุ สาธุ เฮ้ย
เฮ้ย
ใครเนี่ย
มา
เฮ้ย ไม่กลัวอะไรวะ ไม่บนไม่กลัวอะไร ว่ามันหลอนแล้วเนี่ย
ไม่เอา ไม่ ไม่เอาไม่เอา
อ้าวเฮ้ย
เอา
แล้วใครอ่ะ
ดีแล้ว มันจะได้จบ
พ่อรู้จักไหมฮะใครอ่ะ
ก็เมื่อเช้าเห็นมาไหว้กราบไหว้หลวงพ่อมาสองคนแต่อีกคนไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้
เอาดูแลทางนี้แล้วกันหลวงพ่อจะจำวัดแล้ว
ครับนิมนต์
และ
พ่อ
ก่อนจำวัดเนี่ยหลวงอ้าวอะไรอีกหลวงพ่อจะไปรายงานเจ้าอาวาส
แล้วตู้จะเอาไปไว้ไหนครับ
พวกแกจัดการเองก็แล้วกัน
อ้าวรู้เราสองคน
โอ้ คนละตู้
คนละตู้
เอาไปใช้กันเอง
ไป โอ้ เนาะพี่เนาะคนเราสมัยนี้เนาะไม่กลัวบาปกลัวกรรมนะเนี่ยก็เนี่ยโอ้โหเป็นพัน
โอ้โหหนักนะนี่ เป็นหมื่นนะนี่
เป็นพันเนี่ย
โอ้ยอีกน้อยก็ค่า
<laughs> ไปไหม
เล่นเป็นหมื่นเลยหนึ่งตู้
ไปไหม ไปไหม
โอ้รวยทันใจด้วยไปไหน
ไปไหม ไปไหม
ไปเก็บอ่ะ
ไปเก็บ
เอาไปเก็บเลย
ไปดิเดี๋ยวพรุ่งนี้เขา
เอาไปเก็บ
หลวงพ่อเขารายงานอาจารย์
ใช่มันขโมยได้ยังไงวะมาตู้วัด
ไม่กลัวบาปกลัวเวรกลัวกรรมเลยไอ้คนสมัยนี้
น่าจะเรียกเราด้วยเนาะ
ชัด
ต้อง ไม่ต้องอินเสิร์ตนะ
แค่